ใจเพื่อจะถวายผ้ากฐินนะครับ พร้อมกันว่านะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังพันเต สัปปริวารัง กะฐินะ จีวรทุสสัง สังคัสสะ โมโนชยามะ สาธุโนพันเต สังโฆ อิมัง สัปปริวารัง กะฐินะ จีวรทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆเหตวาจา อิมินา ทุเสนะ กะถินัง อัฏฐละตุ อัมหากัง ทีฆละตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับผ้ากฐิน ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย และเมื่อรับแล้ว ขอจงกรานกฐิน ด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร และญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ เอา วางบนพาน
ลงไปอย่างนั้นเอาไป
ผมไม่สวด นะ
ประเคนครับ รับผ้าครอง ผ้าครอง ประเคนครับประเคนทางนู้นก็ประเคนจับเนี่ยจับกันนะครับ จับถวาย
ผ้า กฐินทาน กับผ้าสังฆบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณโยมพงษ์พัฒน์ สุภาพร ฤทธิดานนท์ และครอบครัว ตลอดจนหน่วยงานข้าราชการพ่อค้าทายกทายิกา และประชาชนชาวตำบลอ้อน้อยและตำบลใกล้เคียง ตลอดจนญาติโยมที่แสวงบุญมาจากที่ต่างๆผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันน้อมนำมาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำพรรษา ถ้วนไตรมาสในอาวาสแห่งนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จำได้จำเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่พระภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ผู้รู้ พระบรมพุทธาธิบายสังวรณาไว้ว่า ภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการมีปกติเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินธรรม ผ้ากฐินทานกับผ้าอามิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูสุนทรสาครกิจ ซึ่งเป็นประธานแห่งสงฆ์ในวัดศรีสำราญแห่งนี้ เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ กระทำกฐิน ฐานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เมื่อเห็นว่าไม่สมควรไซ จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ เมื่อภิกษุเห็นว่าสมควรแล้ว โปรดจงได้ให้สัทธสัญญาณกล่าวคำสาธุการขึ้นพร้อมกันด้วยเถิด
ครับลำดับต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่านได้ตั้งใจถวาย พระป่านะครับพร้อมกัน อิมานิ มะยังภันเต บังสกุลจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บังสกุลจีวรานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง ปิยะชนานัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ผ้าบังสกุลจีวร พร้อมของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญรุ่งเรือง แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าของที่เจ้าของทาง ที่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้อาศัยอยู่ด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สังกติงปฏิคารามิ อิมังสังกติงปฏิคารามิ อิมังสังกติงปฏิคารามิ อิมังกุศลสังฆังปฏิคารามิอิมังกุศลสังฆังปฏิคารามิอิมังกุศลสังฆังปฏิคารามิ อิมังอันตราวสกังปฏิคารามิอิมังอันตราวสกังปฏิคารามิอิมังอันตราวสกังปฏิคารามิ
เจ้าภาพ เมื่อสักครู่ที่แจ้งไว้ 268,550 เป็น 269,550 นะครับ ครับเดี๋ยวตอนสวด ผ้ากฐิน นะครับ ต้องขออนุญาตนะครับเหมือนกับสวดนาค นะครับ ต้องขยับถอยหลัง นะฮะอยู่นอกเส้นแดง นะคือจริงๆเนี่ย
จะมีเส้นแดงอยู่นะโยมออกจากเส้นแดง
คือจะให้เสร็จเรียบร้อยแต่ทีนี้อาจารย์เนี่ยก็อยาก จะสวดเลย
นิดเดียวนิดเดียวโยมไม่นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวแค่เส้นแดงนะออกหมดนะผมอะไรก็ต้องออกหมดนะครับอยู่ไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับสวดนาคนะครับเพื่อ ให้ทำให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยว เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขยับเข้ามาถวายเครื่องอัฐบริขาร นะครับแล้วก็ผ้าป่า นะฮะ
นิดเดียวโยมไม่ต้องขยับไกล